รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กล้วยตากหอมหวานกล่าวขานเมืองพิษณุโลกหากใครได้บริโภคหากใครได้บริโภคเหมือนกับมีโชคและถูกลอตเตอรี่
แม่ค้าหน้าตาแจ่มใสเป็นลูกสาวใครวาจาแสนดีอยากจะชิมกล้วยตากสักทีอยากจะชิมกล้วยตากสักทีรสชาติดีกรีจะสักเท่าไร
อยากจะชิมกล้วยตากสักที อยากจะซื้อให้หมดทั้งร้านและทั้งก้นทั้งบาจะคิดกันยังไง ถามนิดตอบหน่อยได้ไหม ถามนิดตอบหน่อยได้ไหมน้องมีเป้าหมายและคู่ใจหรือยัง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการผลิตภัณฑ์กล้วยตากของฝากสไตล์จิราพรกับฟ้าใสค่ะ ในวันนี้ฟ้าใสจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัด จิราพรฟู้ดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายกล้วยตากที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร มีการคัดพันธุ์กล้วยน้ำว้าออร์แกนิกสายพันธุ์ดีนำมาปลูกเอง ตากเอง ในโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์ ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ และที่สำคัญถูกสุขลักษณะอีกด้วยค่ะ ฟ้าใสจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเจ้าของกิจการ และกรรมวิธีผลิตเป็นอย่างไรนั้น ตามฟ้าใสมาเลยดีกว่าค่ะ แล้วนะคะคุณผู้ชมร้านขายของฝากกล้วยตากจิราพรค่ะ
จิราพร พงษ์รุจิกรพันธ์ กรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจิราพรฟู้ดค่ะ ห้างหุ้นส่วนจิราพรฟู้ดของเรานะคะ เป็นผู้ผลิตกล้วยตาก ซึ่งดำเนินธุรกิจเนี้ยมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยก็มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะคะ แล้วก็มีมาตรฐาน เอ่อ เป็นในระดับสากลที่เป็นที่ยอมรับของในประเทศและต่างประเทศ ตั้งแต่ที่ผลิตมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยค่ะ เราก็ได้รับรางวัลหรือก็ผลงานต่างๆเนี่ยก็ ก็มีหลายผลงาน
กล้วยตากจิราพรมีชื่อเสียงโด่งดังทั้งในประเทศและต่างประเทศ ใครทานแล้วก็ติดใจ ฟ้าใสอยากทราบซะแล้วค่ะ ว่าเขามีกรรมวิธีผลิตเป็นอย่างไรนั้น เราเข้ามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชม เป็นการคัดพันธุ์กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องมาปลูก เพราะเนื้อจะนิ่ม รสชาติจะอร่อย เมื่อมีอายุครบ หนึ่งร้อยสิบ วัน กล้วยก็จะสุกพอดีนะคะ หลังจากนั้นสามารถนำมาบ่มเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ นี่คือกล้วยอายุ หนึ่งร้อยสิบ วัน ที่ตัดแล้วนะคะ จะนำมาบ่มโดยใช้ผ้ายางคลุม ปิดสนิทไม่ให้อากาศเข้า ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นเปิดผ้ายางออก รอจนสุกแล้วจึงนำมาปอกได้ค่ะ ขั้นตอนที่สามคือการปอกกล้วย เมื่อปอกเสร็จแล้ว นำไปตากในโดมตากพลังงานแสงอาทิตย์ ถ้าเป็นกล้วยแบนใช้เวลาประมาณ สาม วัน แต่เป็นกล้วยกลมจะใช้เวลาในการตาก ห้า วัน ขั้นตอนที่สี่ นำกล้วยตากมาทับแบน แล้วจึงไปตากในโดมตากพลังงานแสงอาทิตย์ประมาณ สอง วัน
กล้วยตากหอมหวานได้ทานแล้วมีพลัง ชื่นอกชื่นใจเสียจังไม่เปลืองสตังค์แถมเรายังอิ่มใจ กล้วยตากหอมหวานกล่าวขานเมืองพิษณุโลก หากใครได้บริโภค หากใครได้บริโภคเหมือนกับมีโชคและถูกลอตเตอรี่
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะคุณผู้ชม นำกล้วยมาทำการบรรจุภัณฑ์ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกล้วยตากนะคะ มีรสชาติหวานหอมอร่อยนะคะ มีหลายสไตล์ให้คุณผู้ชมได้เลือกเลยนะคะ มีทั้งกล้วยตากแบบโบราณดั้งเดิมนะคะ แล้วก็กล้วยตากอบน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็กล้วยตากรสช็อกโกแลตชาเขียวสตรอเบอรี่ค่ะ กล้วยม้วนนะคะ ผู้ชมท่านใดสนใจสามารถซื้อผลิตภัณฑ์กล้วยตากได้ที่ร้านคุณเจราพร ตำบลบางกระทุ่ม อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกค่ะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ ค่ะ เฟซบุ๊ก นะคะ กล้วยตากเจราพรค่ะ อีเมลนะคะ เจราพรบานาน่า แอท ยาฮู ดอท คอม ค่ะ
กล้วยตากหอมหวานกล่าวขานเมืองพิษณุโลกหากใครได้บริโภคหากใครได้บริโภคเหมือนกับมีโชคและถูกลอตเตอรี่
แม่ค้าหน้าตาแจ่มใสเป็นลูกสาวใครวาจาแสนดีอยากจะชิมกล้วยตากสักทีอยากจะชิมกล้วยตากสักทีรสชาติดีกรีจะสักเท่าไร
อยากจะชิมกล้วยตากสักที อยากจะซื้อให้หมดทั้งร้านและทั้งคนทั้งบาร์จะคิดกันยังไง ถามนิดตอบหน่อยได้ไหม ถามนิดตอบหน่อยได้ไหมน้องมีเป้าหมายและคู่ใจหรือยัง กล้วยตากหอมหวานได้ทานแล้วมีพลังชื่นอกชื่นใจเสียจังไม่เปลืองสตังค์แถมเรายังอิ่มใจ กล้วย
คุณผู้ชมคะห้ามพลาดสัปดาห์หน้าฟ้าใสมีผลิตภัณฑ์กล้วยตากที่อร่อยมาแนะนำสำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วนะคะ ทางรายการของเราขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ตาฝัน ครั้งใด กลิ่นอายความรักนั้นยังคงอยู่เหมือนเดิมเตือนใจ แววดังเพลงรักนั้นยังอยู่เคียงไกลรุ่งหรือยามค่ำคืนเหมือนพรจากฟ้า ให้เราสู้กับวันพรุ่งนี้ ฝัน ครั้งใด กลิ่นอายความรักนั้นยังคงอยู่เหมือนเดิมเตือนใจ แววดังเพลงรักนั้นยังอยู่เคียงไกลรุ่งหรือยามค่ำคืนเหมือนพรจากฟ้า ให้เราสู้กับวันพรุ่งนี้